ดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะ มาอะไรมางานแข่ง Beyblade ครับ ก็งานมีชั้น7แต่ว่าต้องหาข้าวกินก่อนแต่เพราะว่าเราแข่งตั้ง4 โมงนะ แข่ง4 โมงแล้วก็งานเขาเริ่มเที่ยง ก็มีรอบเด็กน้อยรอบเด็กโตรอบ open นะ จริงรอบ open นี่ ถ้าจำกัดเด็กได้ก็ดีนะผู้ใหญ่จะได้ไม่โดนตบ โอเคเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันเย้ กำลังใจมาด้วย
กด subscribe หรือยังนะกด subscribe หรือยังกดให้หน่อยครับผมครับ
หมีเห็นหมีอุ้ยหมี ไม่เคยเห็นหมีไม่เคยเห็นหมี น่ารักอ่ะ เราขึ้นมาชั้น7นะครับ ก็ลานกิจกรรมอยู่ชั้น7พอดีแล้วก็ ข้างหน้าเราก็คืองานที่กำลัง จัดนะเริ่มเที่ยงนะครับส่วนร้านอาหารนะอยู่ชั้น6ชั้น5ชั้น7ก็เป็นกิจกรรม ให้ลูก มาเล่นกัน ก็ เซ็นแจ้งเขาทำใหม่อ่ะเซ็นแจ้งก็โรงหนังเป็นเครือ SF นะ ว้าวเลย นี่ไง โอ้ โอ้หลายสนามว่ะ สุดยอดเลย นี่นะฮะ ชิง อย่างเท่ อ๋อนี่ก็จะเป็นของขายทั่วไป แล้วก็งานเบเบ้ก็อยู่ฝั่งนี้ พอเรามารอบ กี่โมงอันนี้คืองาน นี่คือแข่งหรือยังเนี่ย เหมือนซ้อมอ๋อเหมือนแข่งอยู่นะสยามอะไรไม่รู้อะ โอเคประมาณนี้หาข้าวกิน เติมพลังด้วยข้าวแกง ไข่พะโล้พะแนงเผือกทอด และอันนี้3อย่างของแฟน ไปเติมพลัง สุดท้ายก็สอยมา1กล่อง490 บาท จริงๆใน Shopee มันมี410 บาทแต่ก็รอประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็คิดซะว่า ค่า ขี้เกียจรอ วันละ10 บาทแล้วก็เป็นล็อตของฮ่องกง นี่ล็อตฮ่องกงนะจ๊ะ ค่อยไปแกะที่บ้านรอแข่งเสร็จก่อน มาดูบรรยากาศกันตอน บ่าย 2:23 กว่าจะได้แข่ง4 โมงอย่างนาน
น้องติง
ผมมาเร็วเกินไป โอ้ อ้าว อยู่นี่เหรอ นี่ อะไร อ๋ออยู่นี่เหรอ เขาอยู่สำนักนี้นี่เอง เด็กน้อยเด็กน้อย อ๋อถ่ายเฉยๆครับ น่าสนใจเด็กน้อย โอ้โคตรเท่โคตรเท่ คนเยอะดีจัง คนเยอะมาก52 คนน่ะ junior เดี๋ยวดูนะรุ่น junior มันจะมาลงแข่งรุ่น open ไม่รู้ว่าเป็นกี่ร้อยคนนะ <laughs> คนเยอะจะเป่งเด็กตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ ที่สุด ค่อยว่ากัน ออกมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นวิดีโอก่อนหน้านี้ก็จะเป็นระหว่างรอนะเพราะว่าเรามาเร็วเกินไปแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่20 นาทีนะ มีทั้งหมด85 รายชื่อแต่ว่าเป็น รายชื่อที่ใส่1ใส่2ก็คือคนลง2ชื่อนั่นเองผมมาลงแค่ชื่อเดียว ก็คือแพ้ก็กลับบ้านเลย โอเค โหเหมือนฝนจะตกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนั่นไง ค่อยว่ากันเจอกันอีกที4 โมง Let's go 2 เสือ1มังกรไม่ใช่ผิดอัน สรุปรายชื่อเพิ่มเป็น100นะ ก็จะดูก่อนว่าเรารีบไหมถ้าเรารีบเราก็จะรีบตกรอบก่อน <laughs> เพราะกว่าจะได้ที่1มันเหนื่อยนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะได้ถ่ายทอดหรือเปล่าเอ้ยได้อัดคลิปการเล่นหรือเปล่าก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีเพราะว่าเขากันสนามไว้ดีมากเลยก็คือดูได้แต่ข้างนอกนะ โอเคค่อยว่ากัน จะเริ่มกันแล้วอันนี้สาย
สนามว่างได้เลยนะครับน้องคู่ที่สองครับน้องไททันกับพ่อฮาเล่นะครับ
A สาย A ก่อนนะครับ
ARY
สาย A ครับผมสาย A ครับผม
คู่สามเจอรานิโมกับเฮงนะครับผม
สาย A สาย A สาย A
เฮง FM นะครับเจอรานิโมกับเฮง FM นะครับ
มี 6สนาม
สี่กองริสเลี้ยว
โอ
แล้วก็น้องห้นวดนะครับคู่ที่ห้าพ่อน้องโบนัสนะครับกับซันนี่นะครับ
แล้วถ่าย ตรงนี้แล้วกัน ยังโหด
กัปตันครับ กรรมการช่วยจัดสนามหน่อยครับจัดสนามหน่อย การตามนาฬิกา อะไรนะครับกองกับน้องหนวด
ไปแล้วฮะ ถ่ายคู่แรกไปก่อน
ลงสนามครับ
คาราโนกับวิสาดลอส โอ้หมดแรง หมดแรงหนึ่ง
ได้ไปก่อนหนึ่งแต้มนะครับ
มันไม่ใช่แบบรอนิ่งก่อนเลยเหรอนี่ก็หยุดได้เลยเหรอ
หยุดได้หยุดได้
ไอ้กูเคยเล่นอยู่บางทีไอ้ตัวที่เหมือนจะชนะนี่ก็โดนลึกทีก็รุ่งเหมือนกันนะ
ไม่มันแป๊บเดียว
Ready set 3 2 1 ลงสนามครับ
โอ้ over 2-1
ใครชนะ
เหล็กตอนนี้2-1 4แต้ม
เราไม่นับแต้มอย่างนี้ด้วยเหรอ
ก็ ถ้าหยุด1แต้มถ้า over ออกนอกสนาม2ถ้า extreme 3โคบอลดากูลโอ้ย เจอกับวิลอตไหม โอ้ยชนหนึ่งที โคบอลโคบอลโคบอล ต่อต่อต่ออย่างเดียว โอ้ยสู้เขา เนี่ย
เสมอเลย
โอเคจัดใหม่
มันก็เอาวีดีโอไปลง
ก็เป็น2 เท่า
ส่งให้ด้วยดิอยากดูเหมือนกัน
ตอนนี้2เท่า วิลอสกับโคบอล ต่อไปต่อโอ้ย โอ้แต่ก็
ครับเป็กกี้รับเร็วครับรับเร็ว รอแป๊บนึง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เรียบร้อยแล้วรอ สั้นเรียบร้อยแล้ว พี่แป๊กสามนู้นนะพี่4 5 6 3 6ครับ
โบได้ไปครับ spin finish นะครับเป็น
โคบอล ได้ 3-2
3-2นะครับ
3-2
2ครับ
สู้เขาหนม
โรเบตกับปิดครับ
นี่ไทแลนโน กับวิลอส
พร้อมแล้วนะครับ Ready set 3 2 1 ลงสนามครับ
ไม่ชน โอ้สวยโอ้เรียบร้อย
Over finish ครับ
5-2
5-2ต้นหมัดได้เลยลูก ลงสนามครับ
โคบอลดำกับโกเลม อ๋อหรือแมงป่องวะ
แอนตันอยู่ไหนแอนตัน หนังหล่อมาเลยนะวันนี้
โอ้ โอ้ เรียบร้อย แมงป่อง และแอโร่เปกัสซัส
เป็นสนามนี้เลยสนามสองเลย
โอ้วิลอสตบไปแล้ว 3-0 ฟีนิกซ์วิง ฟีนิกซ์วิง ไปเลยครับเลยครับ โอเค สวย ใครจะตบโต้ เรียบร้อย 5-0
แรกครับ
โอ้โอ้ ชาร์สเกลกับวิสาล็อต หมดแรงแล้ว โอ้ ป๊อกป๊อกป๊อก โดดโดดไม่โดด เรียบร้อย 1-0 ฟินิกซ์วิง โอ้ดึงเบามาก โคบอลดากูนฟินิกซ์วิง ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน ต่อครับเสมอครับ โอ้ใจเย็นครับ โคโบ โอ้โคโบ ไม่แอบ หรอ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวค่อยกลับไปดูที่บ้าน โอ้โหสนามอื่นมันโหดจริง ชาร์สเกลวิสาลอต
น้องแพนเทอร์ครับเป็นตัวแพนเทอร์
ก็ยัง ฮะ เรียงไม้เรียงไม้ โอเคเอามาชาร์จเกลสลัด โอ้ ตอนนี้นำไป 3-0 โอ้โห พี่ล็อตหมดก่อนได้ไงเรียบร้อย 4-0 โอเค คู่ต่อไป สลับฝั่ง ใครกับใคร มองไม่เห็นเว้ย โอ้ เซนเวอร์วูฟกับ โอ้เบิร์ด 2-0 เปกัสซัส งู ไม่ตบเลย โอ้ตบล้ม โอเค ข้างในส่งไม่ดีเรียบร้อย 2-1เอา โอ้
สายบีนะครับมูลคิดกับ
สายบีต่อ
ทันเดอร์ปุนครับทันเดอร์ปุน
คนเยอะมากเยอะจริงๆอ๋อไม่เป็นไร
ทันเดอร์ปุนนะครับทันเดอร์
เยอะโคตร
ทันเดอร์ปุนครับ
ฟีนิกซ์ ล่วง
อมเพียงครับอมเพียง ตัวใส่สาวน้อยครับ
ที่สองครับ
สนามนี้เป็นสนามลูกครับ ทันเดอร์คุณอยู่ไหมครับทันเดอร์
ฟังกรรมการนะครับ ready set 3 2 1 ลงสนาม
โอ้
แวนเดียวครับแวนเดียว
โอ้ โอ้
แวนเดียวกับติดกิลลี่ครับ
โคบอลเหรอหรือแมมมอสเออ
สนามสี่ครับ แวนเดียวมาแล้วมา 4 3 4
ได้อยู่ <coughs> 2-0
น้องโบนัสครับ เตรียมตัวครับน้องโบนัส
ชาร์สเกลกับชาร์สเกล
แล้ว ready set 3 2 1 เดี๋ยวขอดูกล้องนะครับ เดี๋ยวพี่ขอดูกล้องหน่อย
Air hit air hit เอาใหม่ air hit เอาใหม่
ทันเดอร์ปุนทันเดอร์ปุนมาอย่างครับทันเดอร์ เนี่ยทันเดอร์ปุนยังไม่มาขาดของคู่ไป กรรมการ พี่ปุ๊ก
ไป
พี่ปุ๊กเจอกับซัน BTK ครับ
3-0
เอามาแข่งทันมาแข่ง อ้าวพี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก
เบสปิดเลยครับ
พี่ปุ๊กกัปตันครับผม
ลงสนามนะครับ
โอ้ยเบิร์ด
ลูคัสกับน้องโบนัสครับ สนาม
2-3
สามนะ ลูกที่สองลูก ลูกที่สอง
แมงป่องฟินิกวิง
กัปตันยังไม่มากัปตันครับกัปตัน มาแล้วกัปตันเจอกับน้องฮาเล่ครับ สนามสี่ครับ สนามหกครับ
โอ้ เรียบร้อย อิชต่อครับ เฮ้ย เหนื่อยใจจริง
ทันเดอร์ ทันเดอร์คุณไม่อยู่ที่งานทันเดอร์
พร้อมแล้วนะครับ
ทันเดอร์ทันเดอร์อยู่นะครับ
ไม่อยู่ปรับแพ้นะครับชนะไปนะครับชนะไปนะครับ
โอ้
ทันเดอร์คุณอยู่นะครับทันเดอร์
ทันเดอร์ปุนอยู่ไหมครับทันเดอร์
2-0
ทันเดอร์ครับ1-5ครับทันเดอร์1ครับผมทันเดอร์ปุน1ครับทันเดอร์ปุน2ครับ
ฟีนิกซ์วิง
ทันเดอร์ปุน3ครับ
ชาร์สเกล
ทันเดอร์ปุน4ครับ และทันเออร์คุณ5นะครับผม
โอ้
แพ้ไปครับที่นี้
โอ้ กลับมาเอา
มอสเจอกับอมเพียงครับผม
spin finish 2-1
อมเพียงครับผมสนาม3ครับ
แต้มครับ
สนาม2ครับสนาม2
3ครับโอเค
มอสสนาม2เลยครับ
ชาร์กสเกลกับ
Ready
ไม่รู้มองไม่เห็น
2 1 go shoot ลงสนามครับ
วีลอต โอ้โห โอ้โห โอ้สวย
ได้พี่ปุ๊กกับพี่โอมครับ
Spin finish
Spin finish ครับ
2เท่า
เข้านะครับ เปลี่ยนใหม่ได้เลยครับ เป็นลูกที่หนึ่งครับ ตัวเบนตัวบิดครับเรียบร้อย พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้ว ready set 1 go shoot ลงสนามครับ
ก็ยังโดนอยู่ดี Spin finish 3-2
เป็น3-2นะครับ
รันบัสเตอร์
เบนตัวบิดครับเรียบร้อย
เออไม่ใช่เหรอ
Ready set 3 2 1 go shoot ลงสนามครับ
โอ้ยสวย เอ้ย เรียบร้อย
Spin finish นะครับ เป็น3 เท่า
เข้ารอบ
ผู้ลูกคัดชนะ
อ๋อ 3-3
สุดท้ายครับ
ลูกคัดเจอกับติงครับผม
ชาร์กสเกลกับอะไรไม่รู้
เบนตัวบิดเรียบร้อยแล้วครับ
สนาม3ครับ
พร้อมแล้ว Ready set
ชาร์กสเกลกับเมกาซัส
ลงสนามครับ
โอ้สวยมาก เอา
ฉลามไปเช็คอินมาแล้วเรียบร้อยครับ รู้สึกจะแรง
หมดแรง
นะครับ
เรียบร้อยครับ
ทีมได้ไปนะครับบัตรได้เลยลูก เก่งมากลูก
ถ่ายคนอื่นมาเยอะครับ จะถึงตาแล้วครับ กลุ่มซีแล้วครับไปครับ ตามเมียมาถ่ายรูปครับ ไปครับ
ตันพีเคครับ สนาม2ครับตันครับผมสนาม2ครับ
เป็นไง มาอยู่ทั้งวันเป็นไง มาทั้งวัน มาตั้งแต่เที่ยงยัน4 โมงตอนนี้เกือบ5 โมงเป็นไง ตกรอบ <laughs> สนุกดีครับ มันจะตายมาดูเขาแข่งกับมาแข่งเองนะ แพ้ชนะไม่สำคัญนะสำคัญที่ได้ออกบ้านนอกเอ้ยข้างนอก ไปกลับบ้านครับ เจอกันงานแข่งหน้าทุกคนบ๊ายบาย